เปิดมาพี่น้องหน้าตาบ่ได้หักสมหักษา เป็นช่วงเป็นช่วงพี่น้องช่วงยากก็บ่ได้ หักษาช่วงบ่ได้ยากก็หักษาหน้าตาก็ นั่งนอนพี่น้อง บ่กินข้าว แม่ก็บ่ป้อน คิดว่าป้อนเทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วนางสิกินนางก็บ่กินพี่น้องหักยัง ประมาณสี่เดือนโอ้ยดังกระดำแห้งอีหลีรอ บ่ให้เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง แล้วแหละ ถือใจแล้วสาวหลาผู้เอาไว้ให้ก็เอาไว้ให้เป็นกับบักใหญ่ ระวังหน้าเปื่อยเด้อ เจ้าบ่ทันได้นั่นน่ะหนาจะนั้นมันสิพังก่อนเป็นแสนเป็นสาวแล้วลูก เสื่องไว้พ่อก็เอาลงมาให้แม่น่ะเสื่อง พ่อน่ะอยากได้เอาลงมาให้ งามบ่ มักบ่แบบนี้นะ
อืม น่าสวย
มักสวย
อืม
เงยหน้ามาให้ป้าลุงเบิ่งดู สบายดีป้าลุงดู
จะจะที่จะลูก
น้อง ปินหน้ามาหาแม่เออแม่สิกล้วยน้องพร้อม ป้าสายอูก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย พยายามให้นางนอนได้ดนที่สุด แม่อยากไปเลาะถ่ายคลิปเขาก็บ่ได้ไป สิพยายามแหละพี่น้อง
จะเจอ
หนี้สินหลายแล้วสิพยายามอัพคลิปลงตลอดก่อน
เธอเกียร์ตูใต้สีน้ำนี่
ลังเบียร์
เออ แดง
มีหยังก็อดเบิ่งอดชมไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลงแบบใดก็สิลงเนาะพี่น้องเนาะอืม ได้วิวอัน สำใดก็สำนั้นคอยเด้อลูกเด้อคอยเด้อ มานั่งปิดหน้ามาหาแม่พี่กว่าแม่สิถ่ายคลิปนี่
เออ
คอยน้องสิตื่นนี่ คอยแน่ยังวะ เออนางปิดหน้ามาพี่เออโอ้ย
ที่เจ้าได้จำ
สีขาวบ่
ที่ที่เจ้าแค่นี้
ปิ่นเออปิ่นแบบนั้นแหละเออปิ่นแบบนั้นแหละแว่นมันก็ยังถือโอ้ย ใส่บ่พอถ้าได้นางก็ไปล้างออกพี่น้อง
เลยเนาะ อะไรตัว
ฮะ
โอ้ย
ก็ย่าเข้าแล้วเขาอยากออกมากะ บ้าภาษีพยศอิหยังอีแหละ กูเพิ่นอยากให้มันนอนมึงก็สิเอาตู้มาเปิดให้มันตื่น มื้อนี้ สร้างขึ้นหลังคาอย่าปากมื้อนี้นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใจเป็นมัน ไก่อย่าแอะนะไก่ขยันหายนะ ความสุขของเขาอ่ะ จีบห้องห้องดังๆ กูประสดมึงไก่ อืมด่าไปบัดนี้หยิบท่าลูกหยิบท่าหยิบท่าคันแล้วแล้วเอาไว้ ถามปลาลุงดูงามบ่ปลาลุงเอ้ยว่าสิ อื
งาจู
มกระแดะหินเคี้ยว
จะอาทิตย์ไหนอีก จะหาหาอาทิตย์ใจ
เด่นอาสีชมพูนะ
ที่ดู
เออเออเอออย่ามาอีกบัดหนึ่ง
เนี่ย นี่
เออเออ
นี่ นี่นี่
หิบท่าค่ะหิบท่ากะ
ตาตาอีกแล้ว ตาตรงตานี้ ตาตรงนี้
นี่มันกระเดะได้หมูเอ้ย ห้ามก็บ่ฟัง อืม สร้างสิขึ้นหลังคาบ่ฮู้ว่าสิแล้วหรือบ่พี่น้องประมาณมื้ออื่นพุ่นพี่น้อง แล้วแล้วบ่เอาไปไว้ไปเสื่องไว้ เบิ่งให้ปิ่นมันดูหน้าแต่งเองนะ จะตีมึงนะหมูเอ้ย จักหน่อยอีน้องอีกโอ้ย แดดเลยพี่น้องไอ้พลก็มามือเดียวเท่านั้น นี่นะอันนี้เบื้องหนึ่งหนึ่งบริป้าสาย พยายามไกวให้ได้นอนได้หลายที่สุด ขยะกับปัดกวาดน้ำกับบ่ทัน ปิวมาใหม่ตลอด เห็ดอย่างนี้อย่าพ่อเขาไม่เยียบนะพ่อพ่อ ถูย่างมันผมเพิ่นกะ อืมสั่งเด้หมูเอ้ยกินหามัวดองเกินสิเว้าแจ้งเด้ สืบต่อพี่น้องจ๋าเขามาแต่หาหน่อไม้จ้าวันนี้จะแกงร้อนๆสู่กินนะคะคือมีแต่ดอกนางขาวเธอเฮ้ยฉันตัวคือสุดยอดตัวได้ของแม่ตัวได้ของลูกตัวนี้ของลูกกูเบิ่งตัวนี้ของแม่ <laughs> ของแม่ของแม่คือได้อันใหญ่แท้เฮ้ย
แม่จะส่งอันใหญ่ของลูกโอ
อืม้
ยใหญ่เป็นตะยี่ทัก
หัวหยุ่งหัวหยอง
สบายดีพี่น้อง อึดอึดกระดกกระเดีย
อืมหึนเด้อืออือหึนเด้บ่อยเลย <laughs> มึงตีมันอีกอือหึนเด้ตีมันอีกบ่คันยิ้มคันอีเรายิ้มแม่ตีมันเลยนี่ยิ้ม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 สิตีแบบนี้
นี่
เออแจ้งแล้วบัดนี้
กูเลยว่ามันไม่แต่อันขาวเลย
คือเก่าเป็นน้ำมุมมันบ่ว่าเบิ่งเป็นน้ำมุมโอ้เป็นน้ำมุมมันโอ้เป็นน้ำมุมเป็นน้ำมุม
ฉันเห็นแบบนี้เป็นเห็ดจนตายก็บ่ได้ดอก
เอาหลานกะ
จ้ะ
เออตอนแรกคักเนาะหมดเนาะอ้วกมาขึ้นไปเอาขนมเอ๊ะเอ๊ะเอามาส่งโอ้ยจะเหม็นสะอาด
ถืออีกได้ทงขนมเขาแล้วกัน
เออ ยังพอเป็นแนวนั้น
อ่าเด็กเออเอะเอะเอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยมึงเด้มึงเด้อืม
เนาะยำกินแล้วก็สิหวานนี่นะ
เอาหนึ่งซุปปะวะหนึ่งซุปหรือแกงวะ
คือว่าต้มฟาด
ไอ้เน่า แกงอยู่ทำไมนี่
ต้มใส่หม้อนะกูว่า
ฮะเออ จักแล้ว
ว่าต้ม
แกง
จำแจ่วคือสิแซ่บ
แกงจักหน่อย ต้มจำแจ่ว
โอ้ยแกงมันก็แกงหมดนั่นแหละเนาะ
แกงมือแกงเบิดไหม
บ่แกงบ่เบิดอันนี้แกงจักหน่อยนะไอ้เพิ่นเราก็บ่มากินดอกแกงหน่อไม้บ้านเราบ่อึดไปลิ้นน้ำกันจะเป็นตอนแรกค่ะโอ้ยโพดโพกลัวลูกกูตอนแลแล้วอีหมดประเทศกันนะญาติเอื้ออยู่ดีๆป้าว่าขึ้นไปเอาขนมก็ได้เลย
ไล่
เอ๊ะเอามาส่ง
ไล่กัดอยู่ตึกไล่ไล่สวนเรียบร้อย
โอ้ย กินให้กินอยู่บ่ฮะ
มันยากทำไม
เออบ่กินก็อย่าเป็นหยังปึ้มเมื่อกี้นี่คือญาติเอื้อยไปอยู่เงินไปแสนหา
ไม่เกี่ยว
ให้แสนตะเคียวไปตีไก่
แล้วก็ไปใส่มันนี่
โอ้ยห่อข่าวอีกได้มึง <laughs> กูถ่ายหูไปอยู่โจกข่าวจะทงเอาไปเอาน้ำพอ
ร้านร้านเราหิว
อู้เป็นตุ่มอีกนะคันพี่น้องเอ้ยตุ่มซ้ำในมือในมือในมือนี่
ร้านร้านเราหิว
มันเป็นมันมานเกาจนแสบไปเลย
เฮ็ดได้น่ะเบิดแกงเบิดบ่
ห่วย บ่นะแกงสำเร็จสำนึง
หาสีพริกกับบ่พริกพริกค่ะแม่พริกพริก
ต้มก็ต้มเบิดแกงก็แกงเบิด
นี
ยาย่ มาแกงแกงแกง
ตีป้า
อ้าวแม่ไปเป็นเลย
นี่
เอาอีก
ปโนลูกจะพริกอะไรปโนเอาเขียน
เอออย่าไปซอยมันนะ
อย่าไปซอยมันเถอะ มันเห็นยังค่ะมันเห็นยัง
มันใหญ่มากมึงเลยสิได้ซอยเวียกมันนะ
ไปซื้อเงินอ่อนเดือน
ทานมาปะนี่ อยู่ใส่
มันจะพูดแล้ว ทานอยู่
อ๋อฮาเธอบริอยากกินบ่อ๋อ ดีมากเลยไปอีกนะพรุ่งนี้
ย่างชวนย่างขึ้นมางอกงอกงอกขึ้นมาไปอีกบอกคนไปนั่นย่างขึ้นมาจะเขิงทาง ชดคือคือ ไปอีกบอกว่าซะ
คนเมืองกรุงจ๋า มันสิได้อยู่ว่าวันที่สิบสี่สิบห้านี่เนาะ
นี่
พวกเมืองกรุงอยากอยู่เลยพี่น้องเอ้ยสั่ง
นี่
สั่งนะ
เฮ้ยซำนี่นะต้มแซ่บ
เจียวกะปิเนาะ
นี่
ฉันกูบ่อยากลูกน้อยนะกูคือจะเป็นบ้าลงแต่หวยหอยบ่ได้ก็ไปกับอีแม่เนาะแม่เนาะ แต่กูบ่อยากลูก
ได้นะ
ถึงใจแล้วแหละตื่นมามีแต่ไป
มีใจลุ่มนิ่งมีเงิน
อยู่ซื่อๆมัน
มีเงินตามก็หาเอา
ไปดีกว่า
ไปคือ
ให้แต่หา แต่ แต่
อิหยังล่ะคือว่ามีแต่เสียมซับแท้ละแม่นี่นะ
เชาะเฮ้ย
ของเจ้านี่นะ
นี่เอาตัวไหน
เสียมเข่าแห้งบ่ซอ
เสียมเข่าแล้วก็เสาะไปแล้วก็ช่วยไปนี่น่ะ
เออเอาตัวนี้เลยนะ
ใช่แล้วนี่นะนี่ ขาดครึ่งนี่นะ
ป้าตัวเสียมนะเข่าลีโล
เออใจ
ทานอยู่ ทาน
ข้างนอกข้างนอกเมื่อยก็คานบอกให้คาน มึงบอกมันมึงอย่าบอกมันคานแล่นมาสิ มึงนี่บ่ธรรมดานะหมด ซ้ำจากลิ้นน้ำก็ให้จ้างคุณเด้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 
ไหลสวม หมดไหลกัดอีหมูหยาดปุ่มกับอีหมูพบว่า
มึงดูแม่มันเห็นนะแม่
อีหมดกับอีหมดอีดอก ไหลสวบเอาเลย
สิโพดจังว่าเอื้อจังหอย
อืม หยาดหยาดบ่แพ้มันหาย ไหลสวบมา
อ่ะห่วงได้บัดนี้เออ
แม่จะเบิ่งมันแม่แม่จะเบิ่งมันเฮ้งมอีปีเพิ่นนี่ได้ นี่นะคะ
เอียเอียป้านะสู้สิกินเห็นยังวะ
อย่าอย่าอย่าใส่เอาไว้
เพลงขึ้นอีกแล้วพี่น้องจ๋าได้เยอะแยะมากเลย จ้ากว่าไปคนเดียวโคมเบิดว่าสั่น <laughs> อยู่เขาเขาดอก แต่เขาไปบ่ไปเลยเขาลงไปเมื่อยว่านะเขานอนอยู่จ้ะอย่าหัวเขา เห็นกระติกอัน หน่อยหนึ่งกระพริกโลดอยากข้างว่าน้ำเขาเจออยู่ ว่าน้ำพวก
ไอ้ไอ้ตะกี้เหี่ยว
นั่นเนี่ยก็เปลี่ยนให้น้องตีส่งน้องก็มี
เหี่ยว
โอ้ยเขาเปิดเพลงเห็นว่า
นอนอ่ะมานอนอาบเหี่ยวอยู่หั่นเลย
เปลี่ยนให้น้องแน่มันยุ่มเจ็บเจ็บเลยส่งมันยุ่มนะเล็บนะตัดให้ดูๆอยู่กะ
เล็บนะ
ตัดเอา เบิดบ่ห่อเขาห่อไปนะแม่ ว่าแล้วนะ
เพราะว่าที่เราออกไปจนมันได้ได้เถอะ
เนี่ยคือมาสะ คือว่าว่าสิลงหัวปลาแดกอีกขั้นมาพ่อแกง ไปเด้อพี่น้องไปเด้อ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 เสียงเพลงอุดกันไว้แล้วปะ